ตอนที่ สองร้อยแปดสิบสาม เพิ่มความแข็งแกร่ง ในขณะที่การเปลี่ยนรูปของอาวุธเซียนดูเหมือนจะเป็นงานที่ง่าย แต่ในความเป็นจริงกระบวนการนี้เป็นหนึ่งในความยากลำบากที่สุด หากการควบคุมของผู้บ่มเพาะไม่เพียงพอ จากนั้นชิ้นส่วนของอาวุธเซียนจะหายไปจากร่างของผู้บ่มเพาะและทำให้พวกเขากลายเป็นคนพิการ ในบางกรณีที่ร้ายแรงเมื่ออาวุธเซียนระเบิดพลังงานจำนวนมากซึ่งเพียงพอสำหรับผู้บ่มเพาะที่จะพบว่าตัวเองได้ตกตายโดยไม่รู้ตัว กระบวนการนี้ดูเหมือนจะค่อนข้างง่ายเมื่ออยู่บนกระดาษ แต่อุปสรรคเหล่านี้ทำให้ผู้บ่มเพาะหลายคนถูกบังคับให้หยุดก่อนที่พวกเขาจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ ในเวลาเดียวกันมันก็ทำให้ผู้บ่มเพาะหลายคนต้องสูญเสียชีวิต ขณะที่ผลที่ตามมาคืออัตราความสำเร็จของเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษที่จะทะลวงผ่านด่านกลายเป็นเซียนปฐพีนั้นคือหนึ่งในสิบส่วน แต่ละคนและทุกคนที่ทะลวงผ่านด่านนั้นคือผู้มีพรสวรรค์ในการบ่มเพาะซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนจำนวนมาก เจี้ยนเฉินยังคงดูดซับพลังงานจากภายในแกนอสูรอย่างต่อเนื่องในอัตราคงที่ แล้วในที่สุดอาวุธเซียนภายในจุดตันเถียนของเขาก็ได้มาถึงจุดที่มันก็สั่นอย่างไม่เสถียร พลังงานที่เปล่งออกมาจากอาวุธเซียนของเขานั้นแข็งแกร่งมากจนเจี้ยนเฉินพบว่ามันค่อนข้างยากที่จะควบคุมราวกับว่ามีช้างตัวมหึมาพยายามดึงมันออกไปจากเขา วันหนึ่งผ่านไปโดยที่เจี้ยนเฉินนั่งอยู่หน้าน้ำตกแกนอสูรระดับสี่จำนวน ยี่สิบ อันถูกดูดซับโดยเขาก่อนที่อาวุธเซียนจะถึงขีดจำกัดสูงสุดที่มันจะดูดซับพลังงานได้และใกล้จะระเบิดแล้ว แม้แต่ร่างของเจี้ยนเฉินก็มาถึงขีดจำกัดแล้ว พลังงานที่หลั่งไหลเข้ามาภายในร่างกายของเขานั้นเคลื่อนไหวในปริมาณที่มากจนทำให้ร่างกายของเขาเริ่มมีเลือดไหลซึมออกจากรูขุมขน แม้แต่อวัยวะในร่างกายของเขาก็รู้สึกกดดันอย่างมาก แกนอสูรในมือของเจี้ยนเฉินถูกดูดซับพลังงานทั้งหมดไปแล้ว ดังนั้นเจี้ยนเฉินจึงนำเอาแกนอสูรระดับห้าออกมาจากเข็มขัดมิติของเขา แกนอสูรระดับห้าแข็งแกร่งกว่าในแง่ของคุณภาพและปริมาณมากกว่าแกนอสูรระดับสี่ในขณะที่พลังงานจากแกนอสูรระดับห้าเข้าสู่จุดตันเถียนของเจี้ยนเฉิน อาวุธเซียนของเขาไม่สามารถรับได้อีกต่อไปจึงได้ระเบิดขึ้นทันที ทำให้ชิ้นส่วนเล็กๆจำนวนมากปรากฏขึ้นภายในจุดตันเถียนของเขา ช่วงเวลาที่อาวุธเซียนระเบิดนั้น พลังงานที่แข็งแกร่งจำนวนมากระเบิดออกจากจุดตันเถียนของเขา ในที่สุดพลังงานกระแทกเข้ากับอวัยวะภายในของเจี้ยนเฉินและแม้กระทั่งเส้นชีพจรของเขาก็ราวกับว่ามันระเบิดเข้าไปในร่างกายของเขา เจี้ยนเฉินกลั้นเสียงคร่ำครวญขณะที่เขากระอักเลือดออกมาเต็มปาก ตั้งแต่อาวุธเซียนของเขาระเบิด เขารู้สึกได้ถึงความเสียหายจำนวนมหาศาลต่อร่างกายของเขาในฐานะผลสะท้อนกลับ ปริมาณของความเจ็บปวดนั้นรุนแรงมากจนร่างกายของเจี้ยนเฉินรู้สึกมึนงงไปหมด แม้แต่ศีรษะของเขาก็เริ่มรู้สึกวิงเวียนเมื่อเขาส่ายไปมาจนเกือบหมดสติ มันเป็นขั้นตอนนี้ที่ทำให้คนหลายคนต้องตายบนเส้นทางของพวกเขาเพื่อที่จะเป็นเซียนปฐพี เจี้ยนเฉินกัดริมฝีปากของเขาเพื่อต่อต้านความเจ็บปวดที่ยังคงมีอยู่ เขารู้สึกว่าพลังงานจากตอนที่อาวุธเซียนของเขาแตกกระจายได้เข้าสู่กระแสเลือดหลักของเขา หัวใจของเจี้ยนเฉินบีบแน่นขณะที่เขาโยนความลังเลออกไป ชิ้นส่วนหลายพันชิ้นล้วนเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของเขาอย่างใกล้ชิด ดังนั้นเขาจึงสามารถรู้สึกถึงมันในแต่ละชิ้นและทุกๆชิ้นเจี้ยนเฉินพยายามดูดซับพลังงานจากแกนอสูรระดับห้าในทันทีเพื่อเติมพลังงานที่เขาสูญเสียไป เจี้ยนเฉินทำให้มันผ่านพ้นขีดจำกัดระหว่างความเป็นความตาย สิ่งต่อไปคือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด ชิ้นส่วนอาวุธเซียนจะอยู่ภายในจุดตันเถียนชั่วคราวพวกมันจะไม่อยู่ถาวร พลังงานจำนวนมากเคลื่อนไปรอบๆจุดตันเถียนก่อนที่จะหายไปในอัตราที่น่าตกใจและถ้าพลังงานทั้งหมดหายไป ผู้บ่มเพาะก็จะกลายเป็นคนพิการ พลังงานบริสุทธิ์จากแกนอสูรระดับห้าไหลเข้าสู่จุดตันเถียนของเขาทันทีที่อยู่ข้างในพลังงานจะเติมเต็มทุกชิ้นส่วนของอาวุธเซียนของเขา ขอบคุณที่พลังงานนั้นไม่เพียงแต่จะเติมพลังงานในแต่ละส่วน แต่ยังมีพลังงานส่วนเกินที่จะเริ่มพยายามปรับแต่งชิ้นส่วนอีกครั้ง ดังนั้นชิ้นส่วนจะเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งเมื่อคุณภาพของชิ้นส่วนเพิ่มขึ้น ขั้นตอนของกระบวนการนี้ต้องใช้พลังงานเป็นจำนวนมาก ดังนั้นพลังงานที่แข็งแกร่งอย่างมากจากแกนอสูรระดับห้าจะเข้าสู่ร่างของเจี้ยนเฉินผ่านรูขุมขนของเขาและเริ่มรวมตัวกันภายในจุดตันเถียนของเขา ภายในครึ่งวันพลังงานภายในแกนอสูรระดับห้าได้ถูกดูดซับทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ อย่างรวดเร็วเจี้ยนเฉินคว้าแกนอสูรระดับห้าอีกสองอันจากเข็มขัดมิติของเขา ข้างในจุดตันเถียนของเขาชิ้นส่วนอาวุธเซียนยังคงกระพริบแสงสลัวสลัวราวกับว่าพวกมันเป็นดวงดาวเล็กๆปริมาณพลังงานที่พวกมันดูดซับทำให้พวกมันมีลักษณะคล้ายกับหลุมดำมากกว่าเนื่องจากไม่มีสัญญาณที่จะหยุดแต่แสงก็แข็งแกร่งขึ้นทุกวินาทีที่ผ่านไป ความยากลำบากและปัญหาขององค์การทะลวงผ่านให้เป็นเซียนปฐพีอยู่ในขอบเขตที่แตกต่างกันของความยากลำบากก็ว่าการทะลวงผ่านครั้งก่อนของเขาเขาต้องควบคุมทุกขั้นตอนอย่างพิถีพิถันโดยไม่ให้มีข้อผิดพลาด มิฉะนั้นความพยายามทั้งหมดของเขาจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย อีกสามวันผ่านไปส่งผลให้เจี้ยนเฉินใช้พลังงานอย่างเต็มที่จากแกนอสูรระดับห้าหลายสิบแกนตอนนี้เศษชิ้นส่วนแต่ละชิ้นสะสมพลังงานจำนวนมหาศาลเพื่อให้ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นอิ่มตัวอย่างแท้จริงตอนนี้พวกมันมีความสามารถในการเปลี่ยนรูปให้กลายเป็นเหมือนอัญมณีที่ส่องแสงทำให้จุดตันเถียนของเจี้ยนเฉินดูราวกับว่าเป็นมหาสมุทรแห่งดวงดาวที่ส่องแสง ด้วยความคิดเดียวจิตวิญญาณของเจี้ยนเฉินก็เปลี่ยนเป็นชิ้นชิ้นนับพันชิ้นในขณะที่เขาเริ่มขึ้นรูปชิ้นส่วนของอาวุธเซียนของเขาในเวลาเดียวกันแกนอสูรระดับห้าทั้งสองที่อยู่ในมือของเขายังคงส่งกระแสพลังงานไปยังจุดตันเถียนของเขาจุดตันเถียนของเขาเหมือนหม้อขนาดใหญ่และมีพลังงานเหมือนเป็นไฟที่ทำให้ชิ้นส่วนที่จะได้รับการกลั่นและหลอมเหลว แครกอ มีรอยแตกเกิดขึ้นก่อนบนใบหน้าของเจี้ยนเฉิน ก่อนที่ทั่วทั้งร่างกายของเขาจะมีรอยแตกมากมาย รอยแตกแพร่กระจายอย่างรวดเร็วทำให้ร่างกายของเขาเกิดรอยร้าวไปทั่ว ในท้ายที่สุดผิวของเขาก็เกือบจะเหมือนกับผิวของผู้สูงอายุก่อนที่จะจากไปในที่สุด เกือบจะกลายเป็นเซียนปฐพีร่างกายของเขาเองก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลง เซียนปฐพีเป็นการก้าวกระโดดเชิงคุณภาพอย่างมากจากเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ มันจะไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายแข็งแกร่ง แต่มันจะทำให้ผิวหนังของร่างกายถูกสลัดทิ้งและสร้างขึ้นมาใหม่ ผิวเก่าหลุดลอกออกไปเพื่อเผยให้เห็นผิวใหม่ของเจี้ยนเฉิน ผิวใหม่มีความโดดเด่นเหมือนผิวของทารกและมีแสงแปลกๆเปล่งประกายอยู่รอบๆ สามชั่วยามต่อมาการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของเจี้ยนเฉินเสร็จสมบูรณ์ พลังเซียนของเขาได้รับการขึ้นรูปใหม่อย่างสมบูรณ์ กระบี่วายุโปรยลอยอยู่ภายในจุดตันเถียนของเจี้ยนเฉินอีกครั้งราวกับว่ามันไม่เคยถูกทำลายในตอนแรก อย่างไรก็ตามปริมาณพลังงานที่บรรจุอยู่นั้นมีความแข็งแกร่งมากกว่าก่อนหน้านี้อย่างน้อยหลายสิบเท่า นี่ไม่ใช่ความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่เป็นการเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดในด้านคุณภาพ หากปริมาณพลังงานภายในกระบี่วายุโปรยเมื่อก่อนนั้นเป็นเหมือนถังน้ำ ปริมาณของพลังงานในขณะนี้จะเป็นเหมือนมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุด หากพลังงานเมื่อก่อนเป็นเหมือนไฟขนาดเล็กที่สามารถเผาไหม้ได้เพียงกระดาษ จากนั้นพลังงานในตอนนี้เป็นเหมือนนรกที่บ้าคลั่งที่สามารถละลายได้แม้กระทั่งเหล็ก ทั้งสองไม่สามารถเปรียบเทียบกันในระดับที่สัมพันธ์กันได้ เจี้ยนเฉินไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น พลังงานยังคงไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาและไหลเข้าสู่กระแสเลือด อวัยวะภายในเส้นชีพจรเนื้อเยื่อและแม้กระทั่งในจุดตันเถียนของเขาอีกครั้ง ขั้นตอนก่อนหน้านี้ที่การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่มีไว้สำหรับความก้าวหน้าในการเป็นเซียนปฐพี ตอนนี้ระบบการปรับสภาพร่างกายของเขาทั้งหมดนี้เป็นไปตามวิธี บันทึกการหล่อหลอมทางร่างกายของบัญญัติกระบี่นภาเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเขา ถึงตอนนี้พลังเซียนของเจี้ยนเฉินนั้นแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า อาจกล่าวได้อย่างแน่นอนว่าช่วงเวลานี้ร่างกายของเขาได้ถูกควบคุมอย่างดี จากนั้นความแข็งแกร่งของเขาก็จะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดอีกครั้ง ตอนที่สองร้อยแปดสิบสี่การกลับมา ตอนนี้อย่างน้อยก็แข็งแกร่งกว่าเดิมนับสิบเท่า พลังเซียนของเจี้ยนเฉินยังคงชะล้างผิวของเขาต่อไปก่อนที่จะดูดซึมเข้าสู่ส่วนต่างๆของร่างกายเขา เจี้ยนเฉินทำการหล่อหลอมร่างกายของเขาจนเสร็จสมบูรณ์ แต่ไม่มีจุดใดจุดหนึ่งในร่างกายของเขาที่เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ หากเขาต้องออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายของเขา ร่างกายของเขาก็จะถูกเปลี่ยนรูปร่างให้เป็นรูปร่างที่เขาไม่ต้องการ เขาจะแข็งแกร่งและนั่นจะทำให้กล้ามเนื้อของเจี้ยนเฉินเบียดแน่นขึ้นมาก การพัฒนาแบบนี้ไม่เหมาะกับสิ่งที่เจี้ยนเฉินต้องการ ไม่มีมือกระบี่คนใดที่มีร่างกายที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อผู้ใช้กระบี่จะต้องผอมบางด้วยเหตุนี้มันจะเป็นประโยชน์มากขึ้นสำหรับมือกระบี่ที่จะสามารถกวัดแกว่งกระบี่ไปที่ตำแหน่งใดๆที่มีการใช้พลังงานหรือการเคลื่อนไหวจำนวนน้อยที่สุดด้วยเหตุที่บทบัญญัตินภาบันทึกไว้ก็คือบันทึกการหล่อหลอมร่างกายจะเหมาะกับผู้ใช้กระบี่ที่ต่อสู้ในลักษณะเดียวกับนักดาบ ด้วยเหตุนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงโดยไม่ต้องเปลี่ยนรูปร่างแต่ยังคงทำให้ร่างกายแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องตราบใดที่พลังงานถูกส่งไปยังภายในร่างกายแล้วร่างกายทั้งหมดก็จะแข็งแกร่งขึ้นโดยรวม ชั้นของพลังงานจะไหลผ่านร่างของเจี้ยนเฉินอย่างต่อเนื่องด้วยแสงที่เปล่งประกายหลังจากการเปลี่ยนแปลงนั้นพลังงานบริสุทธิ์ได้ผสมกลมกลืนกับร่างกายของเจี้ยนเฉินทำให้ร่างกายและเลือดเนื้อของเขาดีขึ้นอย่างมาก พลังงานจากแกนอสูรระดับห้าจะถูกใช้แทนพลังงานของเขาเองการเสริมความแข็งแกร่งร่างกายของเขาต้องการพลังงานจำนวนมหาศาลเนื่องจากเจี้ยนเฉินมีแกนอสูรเขาไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับการใช้พลังงานมากเกินไปเหตุการณ์ที่น่าอึดอัดใจที่เกิดขึ้นในคฤหาสน์เจียงหยางจะไม่เกิดขึ้นอีก กระบวนการขอองค์การควบคุมและปรับสภาพร่างกายของเขาต้องใช้เวลานานขึ้นหลังจากนั้นเจ็ดวันเจี้ยนเฉินได้ดูดซับแกนอสูรระดับห้าอีกสองโหลก่อนจะเสร็จสิ้นในที่สุดมาถึงตอนนี้เขาถึงขีดจำกัดสูงสุดหากเขาต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งร่างกายของเขาอีกเขาจะต้องใช้พลังเซียนของเขาในการเปลี่ยนรูป เจี้ยนเฉินลืมตาของเขาขึ้นบนก้อนหินขนาดใหญ่อย่างช้าๆในที่สุดเขาก็กลับสู่ดินแดนแห่งความเป็นจริงหูของเขากระดิกเมื่อได้ยินเสียงคำรามของสัตว์ป่าซึ่งได้ยินจากระยะไกลๆเมื่อรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในเชิงคุณภาพของพลังเซียนของเขาเจี้ยนเฉินอดไม่ได้ที่จะมีรอยยิ้มอย่างมีความสุขเป็นอย่างมากบนใบหน้าของเขาณวันนี้ในที่สุดเขาก็ได้ทะลวงผ่านด่านกลายเป็นเซียนปฐพีโดยได้รับตำแหน่งในฐานะผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุดคนหนึ่งในทวีป ตอนนี้ร่างกายของข้าแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนเมื่อมาถึงจุดนี้ข้าพนันว่ามันจะแข็งแกร่งกว่าอย่างน้อยสิบสองเท่าในอัตรานี้แม้แต่ระดับเซียนก็ไม่มีหวังที่จะทำลายข้าได้ด้วยอาวุธเซียนของเขาเจี้ยนเฉินพึมพำขณะที่เขาจิ้มร่างของตัวเองซึ่งดูมีความสุขปกคลุมอยู่บนใบหน้าของเขาในขณะที่เขาคิดถึงผลลัพธ์ เมื่อยื่นมือของเขาออกไปความเข้มข้นของพลังเซียนก็เริ่มไหลไปที่แขนของเจี้ยนเฉินก่อนที่จะสร้างกระบี่วายุโปรยอย่างรวดเร็ว เมื่อกระบี่วายุโปรยปรากฏขึ้นในมือของเจี้ยนเฉินมันจะปล่อยแสงที่รุนแรงซึ่งดูเหมือนว่าจะคมชัดกว่าแต่ก่อน กระบี่วายุโปรยตอนนี้ไม่ได้มีรูปร่างหรือขนาดที่แตกต่างกระบี่นั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนอกจากการเปล่งประกายที่เพิ่มขึ้นของมันมันเกือบราวกับว่ามันสะท้อนแสงอย่างชัดเจนราวกับกระจกมันสามารถส่องสว่างไปทั่วบริเวณโดยรอบ ทันใดนั้นเมื่อมือของเจี้ยนเฉินกวัดแกว่งเพียงครั้งเดียวกระบี่วายุโปรยก็เริ่มกวัดแกว่งอย่างแรงด้วยเสียงอันดังที่กระบี่ที่เคลื่อนที่ผ่านอากาศแสงสีเงินสว่างออกมาจากกระบี่วายุโปรยและตัดหญ้าทุกต้นรอบตัวที่สัมผัสกับมันเป็นผงทันที แววตาที่ทอประกายปรากฏขึ้นในดวงตาของเจี้ยนเฉินในขณะนั้นที่ร่างของเขาพลันหายไปในอากาศร่างกายของเขาตรวจพบได้ยากเนื่องจากได้ยินเสียงกรีดร้องที่หูกระบี่วายุโปรยเพิ่มเป็นภาพสะท้อนในกระจกหลายๆชุดในขณะที่ลอยอยู่เต็มอากาศก่อนที่จะแทงออกไปทุกทิศทาง ด้วยความรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อของเขานั้นเพียงพอสำหรับสร้างลมกระโชกขนาดใหญ่ที่พัดเข้าไปในทุ่งลมพัดไปอย่างช้าๆก่อนที่จะทำให้หญ้าและใบไม้บางส่วนลอยขึ้นไปในอากาศแล้วหมุนไปรอบๆตัวเจี้ยนเฉิน ควับอัญประกาศคู่กระบี่วายุโปรยยังคงส่งเสียงดังก้องด้วยเสียงกรีดร้องอย่างต่อเนื่องเนื่องจากภาพสะท้อนในกระจกของใบกระบี่ยังคงแทงไปที่ใบไม้ที่ลอยอยู่นับไม่ถ้วน การเคลื่อนไหวที่รวดเร็วนี้ดำเนินต่อไประยะหนึ่งก่อนที่เจี้ยนเฉินจะหยุดทันใดนั้นลมที่ถูกสร้างขึ้นเนื่องจากความเร็วของเขาก็เริ่มลดลงด้วยเหตุนี้ใบไม้จึงสูญเสียแรงพยุงตัวและเริ่มหล่นกลับลงมาสู่พื้นอย่างช้าๆหากมีใครมองอย่างใกล้ชิดแต่ละใบทุกใบจะมีตัวอักษรกระบี่จารึกอยู่แต่ละตัวอักษรมีขนาดที่แตกต่างกันแต่ตัวอักษรแต่ละตัวถูกจารึกด้วยลายมืออันวิจิตรไม่มีใบไหนที่ถูกตัดขาดใบไม้แต่ละใบไม่มีความเสียหายภายนอกใดๆหลังจากการทะลวงผ่านด่านเข้าสู่การเป็นเซียนปฐพีความเร็วกระบี่ของเจี้ยนเฉินเพิ่มขึ้นอีกครั้งเมื่อเขายังคงเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษกระบี่ของเขานั้นเร็วพอที่จะกดดันทั้งเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษและแม้แต่เซียนปฐพีได้โดยไม่มีปัญหาด้วยปราณกระบี่สีฟ้าม่วงเขาสามารถป้องกันตัวเองจากเซียนปฐพีได้หลังจากการทะลวงผ่านด่านของเขาในการเป็นเซียนปฐพีก็จะไม่มีเซียนปฐพีแม้แต่คนเดียวที่สามารถป้องกันตัวเองได้ถ้าเจี้ยนเฉินใช้ปราณกระบี่สีฟ้าม่วง เมื่อมองไปที่ต้นไม้ที่สั่นไหวอยู่รอบตัวเขาเจี้ยนเฉินก็ดูมีความสุขอยู่บนใบหน้าหลังจากดูดกลืนกระบี่วายุโปรยแล้วเขาก็ถอดเสื้อผ้าและกระโดดลงไปในแอ่งน้ำที่อยู่ติดกับเขาหลังจากอาบน้ำให้ตัวเองเขาหยิบเสื้อผ้าชุดใหม่ออกมาและแต่งตัวก่อนออกจากสถานที่นั้นทันที ครึ่งวันต่อมาเจี้ยนเฉินกลับไปที่เมืองหว่าลู่เหรินซึ่งเป็นที่ตั้งของตระกูลเทียนฉินเมื่อเดินผ่านประตูตระกูลเขาเห็นฉินเซียวและหมิงตงรีบมาหาเขาพวกเขาทั้งคู่ได้รับการแจ้งล่วงหน้าก่อนการกลับมาของเขา น้องเจี้ยนเฉินในที่สุดเจ้าก็กลับมาแล้วหลังจากออกเดินทางไปหลายสิบวันหรือมากกว่านั้นข้าก็เริ่มกังวลข้าเริ่มกลัวว่าเจ้าจะกลับมาไม่ทันเวลางานชุมนุมของกลุ่มทหารรับจ้างฉินเซียวหัวเราะเมื่อเขาเข้ามาหาเจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินทำไมเจ้าไม่บอกข้าก่อนออกเดินทางเจ้าทิ้งข้าไว้ที่นี่คนเดียวหมิงตงจ้องมองไปที่เจี้ยนเฉินพร้อมกับบ่นเขา เจี้ยนเฉินมองหมิงตงสักครู่ก่อนจะยิ้มเล็กน้อยหมิงตงเจ้าเก่งมาก ในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้เจ้าได้ไปถึงระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษแล้วข้าคาดว่าเจ้าจะใช้เวลานานกว่านี้แต่เจ้าสามารถทำได้เกินความคาดหวังของข้าได้ ด้วยการสนับสนุนของแกนอสูรของเจ้ารวมกับเวลาว่างของข้าข้าสามารถใช้เวลาทั้งหมดในการบ่มเพาะแน่นอนว่าการบ่มเพาะของข้าจะก้าวหน้าเร็วกว่าปกติหมิงตงพูดด้วยสีหน้าภาคภูมิใจ ตอนที่สองร้อยแปดสิบห้าออกเดินทางทันใดนั้นฉินเซียวก็ผิวปากด้วยความประหลาดใจขณะที่เขาเริ่มมองไปที่เจี้ยนเฉินด้วยท่าทางแปลกๆเมื่อเดินไปรอบๆเจี้ยนเฉินฉินเซียวตรวจสอบเขาอยู่สักครู่ก่อนพูดว่าน้องเจี้ยนเฉินเจ้าออกจากหมู่บ้านเป็นเวลาเพียงสิบวันหรือมากกว่านั้นนิดหน่อยแต่ทำไมข้าจึงรู้สึกว่าเจ้าแตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิงหมิงตงพยักหน้าเห็นด้วยตอนแรกข้าคิดว่าข้ารู้สึกเพียงคนเดียวแม้แต่พี่ฉินเซียวก็รู้สึกว่าเจี้ยนเฉินแตกต่างออกไป เมื่อได้ยินชายสองคนพูดกันหัวใจของเจี้ยนเฉินก็เต้นแรงถ้ามันเป็นเพียงฉินเซียวที่พูดแบบนี้เจี้ยนเฉินก็สามารถทำเป็นเรื่องตลกได้แต่ถ้าแม้แต่หมิงตงก็ตรวจพบการเปลี่ยนแปลงโดยไม่คาดคิดสถานการณ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะจริงจังมากขึ้น เป็นไปได้หรือไม่ที่หลังจากที่ได้ก้าวไปสู่การเป็นเซียนปฐพีแม้แต่ทั้งสองคนก็สามารถสัมผัสได้หรือ เจี้ยนเฉินคิดกับตัวเองทันใดนั้นฉินเซียวก็ยิ้มราวกับว่าเขารู้อะไรบางอย่างน้องเจี้ยนเฉินเขากระซิบในช่วงเวลาสั้นๆนี้เจ้าได้ไปใช้เวลากับเด็กสาวบางคนใช่หรือไม่ ข้าได้ยินมาว่ามีชายเพียงไม่กี่คนที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเจนหลังจากประสบปัญหานี้ฉินเซียวหัวเราะขณะที่เขายิ้มอย่างกระมิดกระเมียน เจียนเฉินจ้องมองไปที่ฉินเซียวด้วยท่าทางที่ดูดุร้ายฉินเซียวอย่าพูดจาไร้สาระ ฉินเซียวหัวเราะอย่างต่อเนื่องมีรอยยิ้มเจ้าเล่ห์บนใบหน้าของเขาน้องเจี้ยนเฉินเจ้าดูค่อนข้างอึดอัดข้าพูดแทงใจดำใช่หรือไม่ อัญประกาศคู่เจี้ยนเฉินพูดไม่ออกในขณะที่ฉินเซียวค่อนข้างซื่อตรงและสง่างามเจี้ยนเฉินไม่คิดว่าเขาจะเป็นเสือผู้หญิงใช่ไหมหมิงตงมองดูเจี้ยนเฉินด้วยท่าทางที่จริงจังเจี้ยนเฉินข้ารู้สึกว่าจริงๆแล้วเจ้ามีบางอย่างที่แตกต่างไปจากเดิม เจี้ยนเฉินหัวเราะถ้าอย่างนั้นก็พูดมาว่าข้าแตกต่างไปจากเดิมที่ตรงไหน อัญประกาศคู่เมื่อมองเจี้ยนเฉินอย่างใกล้ชิดหมิงตงเริ่มเดินวนอยู่รอบๆเขาเหมือนที่ฉินเซียวทำมาก่อนในที่สุดเขาก็ส่ายหัวข้าไม่รู้ เจี้ยนเฉินยิ้มแล้วพูดว่านั่นมันก็ถูกต้องแล้วไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องพี่ฉินเซียวได้มีการกำหนดวันที่ที่เราตัดสินใจออกเดินทางสู่เมืองทหารรับจ้างแล้วหรือ อัญประกาศคู่ด้วยการเปลี่ยนหัวข้อนี้ฉินเซียวก็ยืดอกขึ้นวันได้รับการกำหนดแล้วหลังจากนี้สามวันตระกูลเทียนฉินของเราและนิกายที่แข็งแกร่งอื่นๆอีกหลายนิกายในราชอาณาจักรซูย่าจะเดินทางไปยังอาณาจักรอื่นที่เป็นพันธมิตรกับอาณาจักรซูย่าเพื่อใช้ประตูมิติของพวกเขา โอ้มีคนจำนวนมากที่มีส่วนร่วมในงานชุมนุมของกลุ่มทหารรับจ้างเจี้ยนเฉินบ่นพึมพำแม้ว่าจะมีคนอย่างน้อยหนึ่งร้อยคนที่จะไปแต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เข้าร่วมส่วนที่เหลือเป็นเพียงผู้คุ้มกันในกรณีที่มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในระหว่างงานชุมนุมของกลุ่มทหารรับจ้างฉินเซียวกล่าว หลังจากวันที่ได้มีการหารือกันเจี้ยนเฉินและฉินเซียวก็แยกออกจากกันเจี้ยนเฉินได้ชักชวนหมิงตงกลับไปที่ห้องของเขาเอง เมื่อปิดประตูหมิงตงก็คว้าเก้าอี้มานั่งก่อนที่จะมองเจี้ยนเฉินด้วยความกังวล เจี้ยนเฉินมันอีกไม่นานกว่างานชุมนุมของกลุ่มทหารรับจ้างจะเริ่มขึ้น ที่นั่นมันจะอันตรายอย่างยิ่งและแม้แต่เซียนปฐพีก็ไม่มีโอกาสที่จะรอดชีวิตจากที่นั่น เจ้ารู้เรื่องนี้หรือไม่ อัญญประกาศคู่ ด้วยรอยยิ้มบางๆเจี้ยนเฉินตอบว่า หมิงตงไม่ต้องกังวลถ้าข้าวางแผนที่จะไปข้าก็เข้าใจถึงความเสี่ยงแม้ว่าข้าจะไม่ได้อยู่ในอันดับต้นๆแต่การปกป้องชีวิตของตัวเองนั้นจะไม่เป็นปัญหามากนัก เจี้ยนเฉินเต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวเองในอดีตความแข็งแกร่งของเขาในฐานะเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษนั้นเพียงพอที่จะเป็นภัยคุกคามต่อเซียนปฐพี ตอนนี้เขาได้ผ่านคอขวดรวมกับความช่วยเหลือของจิตวิญญาณกระบี่สีม่วงฟ้าที่สามารถทำลายอาวุธเซียนได้ เซียนปฐพีก็ไม่ได้เป็นกังวลสำหรับเขาอีกต่อไป ดีมากข้าขอให้เจ้าทำให้ดีที่สุดงานชุมนุมของกลุ่มทหารรับจ้างไม่ใช่สถานที่ซึ่งข้าควรเข้าร่วม แม้ว่าความแข็งแกร่งของข้าจะได้มาถึงระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษแต่ก็จะเป็นไปตามกาลเวลาจนกว่าข้าจะมีคุณสมบัติเพียงพอสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าว อย่างน้อยที่สุดข้าก็จะไปกับเจ้าที่เมืองทหารรับจ้าง หมิงตงรู้ว่าในฐานะเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ เขาไม่แข็งแกร่งพอที่จะเข้าร่วม หากเขาทำเช่นนั้นเขารังแต่จะรนหาที่ตายเท่านั้น หลังจากนั้นหมิงตงก็ออกจากห้องของเจี้ยนเฉินปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวโดยนั่งอยู่บนเตียงของเขาและมุ่งเน้นที่การเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองอีกครั้ง ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น ในขณะที่ชายวัยกลางคนผิวขาวสวมเสื้อขาวเดินช้าๆเข้ามาในห้องของเจี้ยนเฉินเขาคือผู้นำตระกูลเทียนฉิน ในขณะที่เจี้ยนเฉินเห็นผู้นำตระกูล เขาลุกขึ้นยืนจากเตียงของเขาทันทีและกุมมือของเขาคำนับ คารวะท่านผู้นำ ท่านผู้นำตระกูลมีรอยยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าของเขา ขณะที่เขาเดินเข้ามาตรงหน้าแล้วมองเจี้ยนเฉินครู่หนึ่งแล้วตัวแข็งทื่อทันทีดวงตาของเขาฉายแววตกใจในขณะที่เขาอดไม่ได้ที่จะพูดออกมาด้วยเสียงที่ตกใจว่าไม่น่าแปลกใจที่เซียวเอ๋อจะชื่นชมเจ้ามาก ไม่เพียงแต่น้องเจี้ยนเฉินจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก แต่ยังเป็นอัจฉริยะในการบ่มเพาะอีกด้วย น้องเจี้ยนเฉินมีอายุไม่มากไปกว่า ยี่สิบห้า ปีไปได้แต่เจ้าได้ทะลวงผ่านในระยะเวลาอันสั้นเพื่อที่จะได้เป็นเซียนปฐพี ช่างน่ากลัวอะไรเช่นนี้ อัญญประกาศคู่สีหน้าของเจี้ยนเฉินไม่ได้ตกใจอะไรเลย การค้นพบของผู้นำตระกูลได้ถูกคาดเดาไว้แล้ว หลังจากการทะลวงผ่านของเขาเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้หมิงตงและฉินเซียวซึ่งทั้งคู่คุ้นเคยกับเขาสามารถตรวจพบการเปลี่ยนแปลงได้ ท่านผู้นำตระกูลที่มีประสบการณ์สูงย่อมมาจะสามารถมองเห็นได้ทันที ท่านผู้นำตระกูลชมเกินไปแล้วข้าผู้นี้โชคดีจึงทำให้ประสบความสำเร็จได้ เจี้ยนเฉินโค้งคำนับ น้องเจี้ยนเฉินเจ้าไม่เพียงทะลวงผ่านด่านแต่ยังมีกลิ่นอายที่เป็นเอกลักษณ์รอบตัวเจ้าหลังจากการเปลี่ยนแปลงตราบใดที่สายตาของพวกเขาคมชัดพวกเขาจะสามารถมองเห็นมันได้นี่ไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับเจ้าในระหว่างงานชุมนุมของกลุ่มทหารรับจ้างท่านผู้นำตระกูลหยิบหนังสือเล่มเล็กๆขึ้นมาในมือข้างหนึ่งของเขาแล้วกล่าวว่านี่เป็นวิธีซ่อนเร้นพลังของเจ้าหลังจากที่เจ้าเรียนรู้วิธีการนี้แล้วเจ้าจะสามารถซ่อนพลังของเจ้าเพื่อที่เจ้าจะไม่ดูเหมือนเซียนปฐพีในความเป็นจริงมันจะซ่อนความแข็งแกร่งทั้งหมดของเจ้าไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่จะช่วยเจ้าได้อย่างดีเยี่ยมในเมืองทหารรับจ้างหลังจากนั้นความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ทุกส่วนจะเป็นไพ่ตายที่ซ่อนอยู่อีกอย่างหนึ่ง เมื่อเห็นหนังสือเกี่ยวกับวิธีซ่อนพลังของตัวเองดวงตาของเจี้ยนเฉินทอประกายยินดีเขาคำขอบคุณแล้วหยิบหนังสือจากมือของท่านผู้นำตระกูลทันที น้องเจี้ยนเฉินพวกเราจะไปกันในอีกสามวันดังนั้นข้าจะอนุญาตให้เจ้ายืมมันเป็นเวลาสามวันหลังจากนั้นโปรดส่งคืนให้ข้าท่านผู้นำตระกูลยิ้มอย่างอ่อนโยนโดยไม่มีการถือตัวของผู้อาวุโสที่ทรงเกียรติ เจี้ยนเฉินพยักหน้าในอีกสามวันข้าจะคืนหนังสือให้อย่างแน่นอน ท่านผู้นำตระกูลเดินไปที่เก้าอี้ใกล้ๆเพื่อนั่งด้วยความลังเลจากนั้นเขามองไปที่เจี้ยนเฉินเจี้ยนเฉินตอนแรกข้ามาที่นี่พร้อมคำขอร้องเจ้าจะรับฟังได้หรือไม่ อัญประกาศคู่เมื่อได้ยินความลังเลในน้ำเสียงของท่านผู้นำตระกูลเจี้ยนเฉินมองเขาแล้วพูดว่าท่านผู้นำตระกูลมีอะไรให้ข้ารับใช้ตราบใดที่ข้ามีความสามารถที่จะทำมันข้าก็จะพยายามอย่างเต็มที่โดยไม่หลบเลี่ยงหน้าที่ของข้า ท่านผู้นำตระกูลกลายเป็นคนกังวลมากคิ้วของเขาขมวดเข้าหากันงานนี้ไม่น่าจะลำบากสำหรับเจ้าแต่ถ้าบังเอิญเซียวเอ๋อเจอปัญหาในการแข่งขันช่วยชีวิตลูกชายข้าด้วยหากจำเป็น เมื่อได้ยินอย่างนั้นเจี้ยนเฉินก็หัวเราะท่านผู้นำตระกูลฉินไม่ต้องกังวลฉินเซียวกับข้าเป็นเหมือนสหายเก่าแม้ว่าท่านผู้นำตระกูลไม่ได้ร้องขอสิ่งนี้จากข้าข้าก็ยังคงทำเช่นนั้น นั่นเจ้าพูดจริงๆใช่หรือไม่ถ้าอย่างนั้นข้าก็โล่งใจน้องเจี้ยนเฉินโปรดลองทำความเข้าใจวิธีซ่อนเร้นพลังอย่างรวดเร็วข้าจะไม่รบกวนเจ้าอีกต่อไปด้วยการถอนหายใจอย่างโล่งอกท่านผู้นำตระกูลออกจากห้องของเขาอย่างรวดเร็ว สามวันผ่านไปอย่างรวดเร็วในขณะที่เจี้ยนเฉินตื่นขึ้นอย่างรวดเร็วโดยการปลุกของฉินเซียวในตอนเช้าจากนั้นพร้อมกับหมิงตงทั้งสามเดินไปที่ลานหลัก เมื่อถึงเวลาที่เจี้ยนเฉินและอีกสองคนมาถึงก็มีผู้คนมากมายมารวมตัวกันประมาณครึ่งหนึ่งของกลุ่มนั้นเป็นผู้อาวุโสอายุเจ็ดสิบปีซึ่งเจี้ยนเฉินไม่เคยเห็นมาก่อนด้านหน้าของพวกเขาคือสัตว์อสูรขนาดใหญ่ที่บินได้สี่ตัวที่เกาะอยู่ใกล้กันจากเท่าที่เห็นสัตว์อสูรเหล่านี้อยู่ในระดับสาม สัตว์อสูรที่บินได้เป็นสมบัติล้ำค่าที่หายากมากในทวีปเทียนหยวนไม่เพียงแต่สัตว์อสูรที่บินได้จะจับยากแต่มีเพียงไม่กี่คนที่จะกล้าทำให้มันเชื่องได้เมื่อขี่มันอยู่ในอากาศชีวิตของพวกเขาก็จะต้องให้ความไว้วางใจกับสัตว์อสูรที่บินได้หากพวกเขาต้องเดินทางไปในอากาศหลายพันกิโลเมตรอย่างบ้าคลั่งแม้แต่ผู้ที่เป็นเซียนปฐพีก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ เป็นไปได้ไหมที่เราจะได้นั่งบนสัตว์อสูรที่บินได้ ข้าไม่เคยขี่มาก่อนเลย เมื่อเห็นสัตว์อสูรทั้งสี่หมิงตงร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น